สวัสดีครับ ผม Vich USAP นะครับ วันนี้ผมรับหน้าที่อธิบายวิธีการทำโจทย์ข้อ สองจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ โจทย์บอกว่า starting with energy equation สองจุดสี่แปด นะครับ ให้เริ่มจากสมการ energy equation ก่อนอ่าสมการ สองจุดสี่แปด นี้ผมได้ก๊อปลงมาไว้ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย show by a succession of steps how and why it reduces to the general heat conduction equation for a solid อ่า ให้ทำเป็น general heat conduction equation สำหรับ solid นะครับ and finally to Laplace equation อ่าให้เราพิสูจน์ให้ดูว่ามันทำยังไงเนาะ อย่างแรกเนี่ยเรามาทำความเข้าใจกับ energy equation ก่อนนะครับ สมการ energy equation ก็คือ rho du by dt เจ้า u ตัวนี้นะครับ มันไม่ใช่ อ่ะ มันไม่ใช่ความเร็ว มันไม่ใช่ velocity ในแนวแกน x นะครับ แต่มันคือ internal energy นะครับ หรือว่าพลังงานภายในนั่นเอง แล้วก็ต่อไปนะครับ curl by curl x curl by curl y curl by curl z x y z ตัวนี้คือ coordinate นะครับ ก็คือแกน x แกน y แกน z ค่า k พวกนี้ก็คือค่า thermal conductivity ค่า T ตัวนี้คือค่า temperature ค่าค่าอุณหภูมินะครับ ค่า rho อะไรพวกนี้ก็คืออความหนาแน่น density นะครับ แล้วก็ T ก็คือ T เล็กตัวเนี้ยคือเวลาเนาะ diff เทียบเวลาทั่วไป ตัว phi ตัวเนี้ย phi ใหญ่สัญลักษณ์ phi ใหญ่ตัวเนี้ยก็คือ viscous dissipation นะครับ หรือว่าพลังงานที่เสียไปเนื่องจากความหนืดนั่นเองอ่าซึ่งขั้นตอนแรกเราต้องเปลี่ยนให้มันเป็น general heat conduction equation ก่อน เปลี่ยนยังไง เปลี่ยนโดยการใส่เงื่อนไขทางกายภาพของ solid ของของแข็งเข้าไปเนี่ยสามข้อนะครับ ข้อแรกคืออะไร ข้อแรกคือ velocity เป็นศูนย์นะครับ ข้อ หนึ่ง v เท่ากับศูนย์ข้อ สอง rho คงที่นะครับ rho คงที่เนื่องจากว่ามันเป็น incompressible นะครับ อัดตัวไม่ได้นะครับ ของแข็งมันอัดตัวไม่ได้เนาะข้อ สาม viscous dissipation เป็นศูนย์นะครับ ก็คือตัว phi ใหญ่ตัวเนี้ย <coughs> เท่ากับศูนย์เดี๋ยวอธิบายทีละตัวนะครับ v เท่ากับศูนย์เพราะว่าของแข็งเนี่ยไม่มีการไหลเนาะดังนั้นเนี่ยดังนั้นเนี่ยความเร็วต้องกลายเป็นศูนย์ถูกแล้วนะครับ ซึ่งความเร็วกลายเป็นศูนย์จะเกิดอะไรขึ้น substantial derivative หรือว่าเจ้า d by dt เนี่ยจะลดรูปเหลือแค่ curl by curl t นะครับ เป็น partial derivative ทันทีนะฮะ เพราะฉะนั้นเราสามารถแก้ตัวนี้ได้นะครับ d by dt เป็น curl u by curl t ได้เลย ส่วนเจ้าตัวเนี้ยเดี๋ยวมีวิธีจัดการมันอีกอย่างหนึ่งจัดการมันโดยการ ข้อ สอง นะครับ ข้อ สอง ก็คือ rho constant หรือว่า density constant นะครับ เนื่องจากว่าของแข็งนี่มีความหนาแน่นที่คงที่ ดังนั้นเนี่ย terms ของ d rho by dt จึงเป็นศูนย์นะครับ เมื่อมันเป็นศูนย์เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถตัดมันออกได้ พอตัดมันออกได้เนี่ย เจ้าตัว p by rho เนี่ย ก็เป็นศูนย์ตาม เพราะว่ามันคูณกันอยู่นะครับ ก็เลยหายไปนะครับ ต่อไป ข้อ สาม no viscous dissipation เจ้าตัวนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์ไปเลยนะครับ มันไม่มีการไหลเนาะ ก็ไม่มีแรงเสียดทานระหว่างชั้นของของไหลนะครับ ดังนั้นเจ้าตัว dissipation function หรือว่าเจ้าตัว phi ใหญ่เนี่ยกลายเป็นศูนย์นะครับ ตัดได้เลย ต่อไปต่อไปนะครับ ต่อไป จาก จากตารางเนี่ย จาก table นะครับ จาก table สองจุดสาม เนี่ย เราจะมีอะไรอันนึง เรามีสมการหนึ่ง table สองจุดสาม เนี่ย มันมีชื่อว่า energy equation for Newtonian fluids in several coordinate systems นะครับ มันจะมีอยู่อันนึงเขาเรียกว่า gradient ครับ gradient เนี่ย มันจะอยู่อย่างนี้ gradient คูณกับ k gradient t ใหญ่นะครับ อุณหภูมิ เท่ากับ curl by curl x คูณกับ k curl t ใหญ่ by curl tx เอ้ย curl x ขออภัยครับ บวกกับ curl by curl y คูณ k curl t by curl y บวกกับ curl by curl z คูณ k curl t by curl z นะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็มาเขียนเจ้าตัว energy equation ในรูปของปัจจุบันว่าลดรูปเหลืออะไรบ้าง ก็จะเหลือนี่นะครับ rho curl u by curl t เท่ากับเราไม่เขียนสมการยาวๆนี่แหละ เราจะใช้เจ้าตัวนี้แทน gradient นะครับ คูณ k gradient t อือฮึเราก็จะลดรูปเหลือเท่านี้ได้นะครับ เป็น general heat conduction equation แต่ว่ายังไม่ใช่นะครับ อันนี้ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ general heat general heat conduction equation เนี่ยยังไม่ใช่นะครับ เพราะว่ามันขาดอีกอันนึง มันขาดอะไรไป คือตอนนี้นะครับฝั่งซ้ายของสมการเราเนี่ยจะเหลือแค่ rho curl u by curl t เนาะ ซึ่ง u ตัวเนี้ยมันคือ internal energy เราต้องเปลี่ยนให้เป็นอุณหภูมินะครับ เปลี่ยนให้เป็น T ใหญ่นะครับ เปลี่ยน u เล็กให้เป็น T ใหญ่ ซึ่งสำหรับ incompressible substance เนี่ย หรือว่าในที่นี้ในโจทย์เราคือของแข็งเนาะ พลังงานภายในเนี่ยจะสัมผัสไอ้สัมพันธ์กับอุณหภูมิผ่านค่าความจุความร้อนนะครับ หรือว่าค่า C ซึ่งมันจะเขียนได้แบบนี้ครับ ซึ่งมันจะเขียนได้แบบนี้ครับ curl u by curl t เนี่ยจะเท่ากับ c curl t ใหญ่ t อุณหภูมิเนาะหารด้วย diff เทียบกับ curl t เล็กนะครับ ต่อไปต่อไป เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับเป็น curl เอ้ย rho curl t ใหญ่ rho c curl t ใหญ่ by curl t เล็กเท่ากับ gradient k gradient t ใหญ่นะครับ เจ้าสมการนี้ก็จะเป็นสมการ general heat conduction equation แล้วอ่าเสร็จ step สองเนาะเออเสร็จ step แรกเปลี่ยนให้เป็น general heat conduction equation ของ solid นะครับ จากนั้นจากนั้นเราจะเปลี่ยนให้เป็น Laplace equation หรือว่า final step ของเรา step สุดท้ายของเราเนาะเปลี่ยนโดยการ add เข้าไปอีก สอง เงื่อนไขนะครับ ก็คือ steady state กับ constant k add steady state เข้าไป สอง k constant โอเคครับ steady state จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อ steady state แสดงว่าเทียบเวลาเป็นศูนย์ไม่เปลี่ยนแปลงตามเวลาเนาะแสดงว่า curl t ใหญ่ by curl t เล็กเนี่ยเท่ากับศูนย์ตัดทิ้งแม่งเลย นี่ ตัดทิ้งไปเลยนะครับ ตัดทิ้งไปเลย rho c มันคูณอยู่กับ curl t ใหญ่ by curl t เล็ก มันก็กลายเป็นศูนย์ตามไปด้วยเนาะเพราะฉะนั้นก็ตัดได้เลย เท่ากับ gradient คูณกับ k gradient t ซึ่งเราสามารถดึงตัว k ออกมาได้จากวงเล็บเนาะ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ curl ขออภัยครับศูนย์เท่ากับ gradient ศูนย์เท่ากับ k gradient กำลังสอง t อืมจากนั้นเนี่ยฝั่งซ้ายเป็นศูนย์เนาะ เราดึง k ลงไปหารนะครับ k คูณอยู่เราดึงลงไปหารก็จะเป็นศูนย์หาร k เท่ากับ gradient กำลังสอง t ก็จะได้เป็นศูนย์เท่ากับ gradient กำลังสอง t สำหรับใครที่ยังมองภาพไม่ออกนะครับ ก็สามารถย้ายข้างสมการได้ gradient กำลังสอง t เท่ากับศูนย์เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะคือคำตอบสุดท้ายของเรา Laplace แล้วนะครับ Laplace Laplace equation ที่เราต้องการหามันนะครับ นี่ครับ ข้อนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้แล้ว เราจะเปลี่ยนจาก energy equation นะครับ เปลี่ยนให้กลายเป็น Laplace equation ได้แล้วนะครับสำหรับ solid ถ้าหากมีคำถามอะไรถามได้นะครับ จบการอธิบายข้อนี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ